เหมือนสุงค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อในค่ะเนาะเตมาเฮ็ด เมื่อในเตมาเฮ็ดถั่วเน่าน้ำพริกนะคะอันนั้นก็น้ำพริกขิงนะคะ วันนี้นะคะโมจะมาทำถั่วเน่าน้ำพริกหรือถั่วเน่าทรงเครื่องนะคะ ถั่วเน่านะคะต้องทำช่วงเดือนมกราหรือกุมภานะคะ แต่ว่าเราจะทำก่อนเพราะว่าโมต้องกลับไปที่น้ำลันใช่ไหมคะ ก็เลยจะทำก่อนนะคะ ไปดูวิธีทำนะคะว่าจะใส่อะไรบ้างนะคะ ถั่วเน่าขึ้นชื่อของไทยใหญ่เลยนะคะ ถ้าคนไทยใหญ่เวลาแกงผักอะไรอย่างนี้ ถ้าไม่มีถั่วเน่าก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง ถ้าเป็นคนอีสานก็จะเป็นปลาร้าใช่ไหมคะ ถ้าเป็นทางภาคเหนือก็กะปิแล้วก็ถั่วเน่า แต่ถ้าเป็นคนไทยใหญ่จะใส่ถั่วเน่านะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะว่าจะใส่อะไรบ้างนะคะ ในหานะเฮาค่ะได้เฮ็ดหนึ่งเป อันนี้ประมาณกิโลครึ่งนะคะ ส่วนอันนี้หนึ่งก๊อก อ่าได้เฮ็ดหนึ่งเปไปก๊อกนี่ฮะ ถ้าสี่ถ้วยนี้จะเป็นหนึ่งเป ภาษาไทยใหญ่ ถ้าเป็นภาษาไทยโมไม่ทราบว่าต้องเรียกว่าอะไรนะคะ ต้มไว้ทั้งคืนต่อป้อลานนะคะ เราต้องเราต้องต้มทั้งคืนเลยนะคะ ตอนกลางคืนเราก็จะลุกมาใส่ไฟนะคะ เพื่อที่จะตอนเช้าจะได้ห่อนะคะ เวลาห่อเราก็ต้องพักไว้ ต้องพัก ถ้าห่อเสร็จก็ต้องพักไว้ประมาณ สี่ห้า คืนนะคะ ทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ อร่อย แล้วก็ทานกับมะเขือก็ได้นะคะ จะทานให้ดูนะคะว่า นี่ แล้วก็ผักชีฝรั่งก็ได้ ถ้ามียอดมะระขี้นกใช่ไหมคะ ทานกับยอดมะระขี้นกก็ได้นะคะ แค่นี้ถั่วเน่าทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะ อร่อยขอ อนุญาตไปทานก่อนนะคะ เช้านี้นะคะเราก็จะไปขอใบตองฮุก ตองฮุกนะคะ เพื่อที่จะมาห่อถั่วเน่านะคะ เราก็จะเอาถั่วเน่านี้ละค่ะไปแลก <laughs> ไปแลกก็ไม่เชิงนะคะเขาเรียกว่าอะไร ตอนเขามีเขาก็ให้เราใช่ไหมคะ พอเราทำ เราก็จะต้องให้คืนนะคะ ส่วนมากทางนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาคาเตกว่าย้อนตองฮุกนี่ค่ะ เอาถั่วเน่า เม็ดอันไหน กลับปันให้ค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ แล้วค่อยกลับมาขุดขิงกันนะคะ เราจะมาให้ก็บ้านนี้นะคะ แล้วก็ขอไปตองด้วยนะคะ ไปกันเลย
เอาค่ะมีหวงค่ะ มีหวงค่ะ
เราใช้ห่อถั่วเน่านะคะ อันเฮาคาติใจห่อถั่วเน่าเป็นไม้ตองฮุกนี่ค่ะ ก็จะใช้ใบตองฮุกแบบนี้นะคะ นี่ก็จะใช้ด้านนี้แทนนะคะ เฮาคาติใจตองอันไหนค่ะเนาะ ใบตองฮุกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กลับบ้านแล้ว จมใหญ่ๆนำๆค่ะ
อ๋อค่ะ
<laughs> เมื่อค่ะ
เออลอยๆค่ะเนี่ยนะ
<laughs>
ลอยๆค่ะเนี่ยนะ
นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีอะไรเราก็จะให้กันตลอดนะคะ และจะขอผักชีฝรั่งกลับบ้านด้วยค่ะ ลายเฮ็ดแคบมันแข็งเมียวนี่ค่ะกะ ไปแล้วไหมน่ะ เป็นไม่เผ็ดนะคะ ส่วนทางนี้ เผ็ดค่ะ <laughs> นี่คือตากมาสองวันแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ค่อยแห้งนะคะ ถั่วเน่านะคะ ก็จะทำจากถั่วเหลืองนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ไว้แล้วบางทีเราไม่มีเวลาทำกับข้าวใช่ไหมคะ เราก็จะทานกันช่วงเช้า หรือไม่ก็ช่วงเวลาที่เราเร่งรีบไม่เวลาไม่มีเวลาทำอะไรแบบนี้ ก็ได้แล้วนะคะ นี่คือถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าถั่วเน่าน้ำพริกนะคะ แต่ว่าถ้าภาษาไทยขอไม่เปลี่ยนชื่อดีกว่า เรียกว่าถั่วเน่าน้ำพริกดีแล้ว แต่บางทีบางเวบางเมืองนะคะ จะเรียกว่าน้ำพริกขิง แต่ว่าบ้านมัวจะเรียกถั่วเน่าน้ำพริกนะคะ ก็นี่คือเรื่องราวขั้นตอนการทำถั่วเน่าน้ำพริกนะคะ สรุปก็คือใช้เวลาทั้งหมดกี่วัน อย่างเช่นดองไว้สามวันใช่ไหมคะ แล้วก็มาตากอีกสามวัน แล้วก็เวลาทำหนึ่งวันทั้งหมดใช้เวลาเจ็ดวันแปดวันเต็มๆเลยนะคะ อ่าถั่วเน่าน้ำพริกเนี่ยค่ะได้ใจข้าวยามเฮ็ดแปดวันนะคะเนาะแปดวันเต็มๆค่ะ ถั่วเน่าน้ำพริกเนี่ยค่ะได้ใจข้าวยามเฮ็ดแปดวันเต็มๆนะคะเนาะว่าเป็นพี่น้องใต้เฮาแต่กำปะนำเตฮู้อยู่นะคะเนาะค่ะเตรียมปอลัดความใต้นำยอค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ทุกความคิดเห็นนะคะ เมซุงค่ะ สวัสดีค่ะ